ลบภาพเก่าไปเลยอะเอาจริง
ลบภาพเก่าไปเลยอะเอาจริง
ดูโตขึ้นมาก
ดูโตขึ้นมาก
โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมปินนะครับ ช่อง prinandplai อยู่กับช่วง reddy Zone โอเค วันนี้นะครับ เป็นวันที่เหล่า reddy ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือวันที่ 25 เป็นวันที่ MV โสดเว้ย เอ้ยไม่ใช่ MV Teaser Official Teaser MV โสดเว้ยออก ซึ่งจริงๆอ่ะออกตั้งแต่เที่ยงแล้ว แต่ว่าผมอ่ะทำงานแล้วก็ยังไม่อยากดูอยากมา react แบบจริงๆ ให้มัน real ให้ทุกคนดูว่าแบบเอ้ยผมคิดยังไงอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทรมานมาก
เป็นอะไรที่ทรมานมาก
ซึ่งระหว่างนั้นน่ะผมอ่ะเพิ่งสมัคร Twitter แล้วผมอ่ะก็ไปปั่นแฮชแท็กกับเขานะ ก็คือโสดเว้ย teaser พอเราปั่นแฮชแท็กใช่ไหมมันก็จะมีแบบขึ้นมาแบบให้ดูนิดนึง เป็นบางคนก็ตัดรูปตัดอะไรมาเงี้ย ผมก็พยายามจะไม่ดู แต่ก็แบบแอบเผลอนิดนึงเห็นบางช็อตบางอะไรเงี้ย บางคนแคปมาก็ตลกดี แต่ว่าอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้กันเลยตัวเต็มจริงๆ ดูเต็มๆ เดี๋ยวผมดูรอบนึงก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมา pause ดู ว่าเป็นยังไง โอเค ไปBH เปลี่ยนโลโก้นะ เดี๋ยวนะ เร็วมากเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ 27 วิจบแล้วแบบ เร็วมาก ขึ้นมาแบบเร็วมาก ถ้าดูแบบผ่านๆเมื่อกี้แบบเร็วๆ คือ เห็นความสดใสใน MV แต่ว่ามีความแบบแอบเปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวเปรี้ยวแบบตอนที่มีชุดดำ แล้วก็ธีมสีสดใสเหมือนเดิมนะ ของ redspin ต่อให้รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่รู้สึกว่าแบบดูเปรี้ยวๆ แต่ว่ามันยังมีความหวานอยู่ใน MV นะ โอเค เดี๋ยว เราลองดูอีกรอบนึง ผมดูไม่ทันจริงๆ ต้องพอสไปทีละจังหวะจริงๆอะเร็วมากตอนขึ้นมาเมื่อกี้ โอเคนะ เดี๋ยวผมลองดู โอเค โลโก้เปลี่ยนเหมือนเป็นวง มาถึงทุบเค้ก เดี๋ยวนะ น้องแพรทำไมเงินโปรยลงมา เหมือนถ่ายใน ตู้คอนเทนเนอร์ สี scheme สีก็จะเป็นสีแบบสดใสสดใสนิดนึงนะ เดี๋ยวน้องแพร <laughs> เฮ้ยพี่น้องแพร ฟ้าพราว เดี๋ยวผมเลื่อนกลับไปดูก่อน อุ้ยอันนี้มันเลื่อนยากมากเลย เดี๋ยวมา มาถึงทุบเค้ก ทุบเค้กนี่ก็น่าจะแบบดูโหดๆนิดนึง แล้วก็มีช็อตนี้ น้องแพร ชุดไม่คล้ายกันในโปสเตอร์นะ แปลว่าน่าจะมีเปลี่ยนหลายชุด แต่มันน่าจะเป็น ชุดเต้น ชุดแสดง แล้วก็ชุดที่อยู่ในจังหวะแต่ละซีน อันนี้เป็นซีนเรื่องเงิน มีเงินปล่อยลงมา ผมอาจจะตีความหมายไม่ได้นะ แต่ว่าแปลกดี เราเคยเห็นน้องๆแบบตอนเป็นแบบใส่ชุดนักเรียนอ่ะ ที่ ร้องช่วง MV แฟนในอนาคตน้องดูเด็กแต่เนี้ยดูโตขึ้นมากแบบมากเลยอ่ะ แบบลบภาพเก่าไปเลยอ่ะ เอาจริงผมรู้สึกว่ามันลบภาพเก่าไปแล้ว เดี๋ยวนะ น้องฟ้าพราว ช็อตนี้ สีออกโทนชมพู แต่ก็ยังมีธีมสีฟ้าอยู่ แปลว่าธีมอันเนี้ยก็จะเป็นสีแบบสดใสชมพูฟ้า แดง น่าจะยังคงธีมสีที่น้องๆยังอยู่เหมือนเดิมนะ อุ๊ย อันนี้ดู dark น่าจะเป็น part ที่เกี่ยวกับ เต้นแบบดูท่าแบบ cool cool แบบเท่ๆนิดนึง โหแต่ชุดแต่ละคนนี่คือไม่มีสีจริงๆอ่ะ ต่อให้ผมแบบ น้องแพรหรือ ของฟ้าพราวอ่ะ ก็ทำให้มันหม่น drop ลงมา แต่ว่ายังใส่สีที่แบบ มีความนวลชมพูชมพูอยู่นิดนึงนะ มันไม่ได้ดูแบบ dark เลยแบบ 100% ตัดอันมานี้เป็นแบบสดใส แบบเปรี้ยวแบบไม่ได้เด็กๆแล้วโตขึ้น ชุดก็เฮ้ยทุกคนก็จะมีแบบ ฟุ้งฟริ้ง ผมใช้คำถูกไหมเป็นสีแบบเว็บวิบวับวิบวับกับตัวอย่าง ไดอารี่พิมมี่อย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมีแบบ ที่มันเป็นแบบชุดวิบวับวิบวับนิดนึง อันนี้พิมมี่ กินอะไรไม่รู้ อุ้ยข้างหลังดูปั่นมากเลยช็อตนี้ แต่ปอร์เช่หน้าดูบึ้งบึ้งนะ ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวอาจจะต้องดูใน MV น่าจะเป็นแบบ part ที่แบบเหมือนนอยๆนิดนึง แล้วก็แบบแต่ว่าเพื่อนสนุกอยู่ อุ้ยฉากนี้ <laughs> แบบ โดนตกแน่ๆ ดี ไม่รู้จะพูดอะไร คือดีอ่ะ scheme สีก็ น่ารักอ่ะ ยังคงคอนเซปต์ ผมพูดคำว่าน่ารักบ่อยมากเลย ของกี้ อันนี้ใครอ่ะ ถ้าดูจากสีผมอ่ะ ผมว่า น่าจะเป็นไดอารี่ป่ะ เพราะไดอารี่เล่นกีตาร์แต่แบบ เหมือนแบบพอเป็นเด็กๆผมเคยเห็นภาพที่น้องเล่นกีตาร์โปร่งแต่ว่าตอนนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้าแล้วอ่ะ น่าจะแบบโหดขึ้นแล้วอ่ะ เหมือนน่าจะสื่อภาพจากน้องที่เป็นแบบเดิมที่แบบดูน่ารักให้ดูโตขึ้น โตขึ้นนะ ลิฟใครวะ ผมนึกที่ถึงที่สัมภาษณ์เลย น่าจะเป็นปอร์เช่ ที่พูดเรื่องลิฟต์โหรูปนี้ก็ ธรรมชาติ เรื่องจริงมั้ยเนี่ย หรือถ่าย MV เรื่องของกินก็ปกติ ก็ยังต่อให้มีความเปรี้ยวมันก็ยังมีความสดใสอยู่นะ ตามคอนเซปต์เลย Redspin คือกระจายความสดใส
โสดเว้ย
โอ้ผมบอกเลยว่า รอดู MV เลยครับ แต่ว่าประเด็นคือ MV เนี่ย ถ้าผมจะมาทำ reaction อ่ะ ผมก็ต้องรอทรมานตัวเองอีก ตั้งแต่เที่ยงกลับมาถึงตอนเย็นถึงจะมาทำคลิปได้ ก็ประมาณนี้ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะ คือผมอะพอดูแบบอย่างเงี้ย ดูแบบจริงๆแล้วมันพอตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะวิเคราะห์อะไรยาก แต่ผมก็พูดตามที่เห็นละกันประมาณนี้ MV โดยรวมก็สดใสน้องๆก็ ดูเป็นธรรมชาติแหละ เพราะน้องๆก็เป็นแบบสไตล์นี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวเองอ่ะ เหมือนเป็นตัวเองใน MV ทีนึง แต่ซึ่งลุคดูโตขึ้น ก็คลิป React Official Teaser ของเพลงโสดเว้ยของ Redspin ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน แล้วก็ใครอยากให้ผมดูอันไหนเพิ่มหรือคลิปไหนเพิ่มก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกัน โอเคครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็คลิปต่อไปน่าจะเป็น reaction โสดไว้แบบ MV เต็มตัวเต็มแน่นอน โอเคครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกัน ยังไงฝากด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกัน วันที่ 27 เจอกัน 27 นะ อย่าลืม MV ออกตอนเที่ยงทุกคนไปดูกัน โอเค บาย